คุณผู้ชมอย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ เพราะว่ามีแพ็กสุดคุ้มจาก AirPay อยู่นะฮะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่คำว่าคูปองนะครับ และกดคำว่าคูปองอีกครั้งนะฮะอ่าต่อมาเนี่ยก็จะมีการใส่โค้ดนะครับ ก็คืออยากได้ร้อยเพชรฟรี กรอกโค้ด New Google ที่แอป AirPay นะฮะ หรือว่าสำหรับลูกค้าใหม่เนี่ยที่ยังไม่เคยเติมเกม Free Fire ด้วย AirPay ผ่าน Google Play นะครับ ให้กรอกโค้ด New Google เนี่ยเพื่อรับคูปองเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบ บาทนะฮะ พูดง่ายๆเลยคือหากเราเติม สามสิบห้า บาทเนี่ยก็เท่ากับว่าเติมแล้วได้เงินคืนทั้งหมด และได้เพชรฟรีๆมาอีก หนึ่งร้อย เพชรนะครับ บอกเลยว่าโปรโมชั่นเนี่ยคุ้มแบบสุดๆเลยนะฮะ ก็กรอกโค้ดไปครับคำว่า New Google นะฮะ พอกรอกโค้ดเสร็จแล้วเนี่ยก็กดเพิ่มไปครับ อ่าเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยฮะ ก็จะสามารถอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ ต่อไปก็ไปขั้นตอนที่สองฮะ ขั้นตอนที่สองก็คือเข้าไปคำว่าเติมเกมนะครับ ตามด้วยกดคำว่า Free Fire นะฮะ แล้วก็สามารถกดเติมเงินที่ด้านล่างขวาได้เลยนะครับ และขอพูดก่อนนะครับว่าวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ AirPay จัดโปรโมชั่นพิเศษ รับเงินคืนทุกครั้งที่เติม ผู้เล่นสามารถรับเงินคืนจาก AirPay ได้สูงสุด สี่ ครั้ง เช่น เติม หนึ่ง ครั้งรับเงินคืน ห้า บาท เติม สอง ครั้งรับเงินคืน ยี่สิบห้า บาท เติม สาม ครั้งรับเงินคืน สามสิบห้า บาท และเติม สี่ ครั้งรับเงินคืน สามสิบห้า บาทนะฮะ หากคุณผู้ชมเนี่ยเติมเพชรแพ็ค สามสิบห้า บาทจำนวน สี่ ครั้งเนี่ย แล้วคุณผู้ชมจ่ายเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเนี่ย คุณผู้ชมจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็เท่ากับว่าคุณเติม สี่สิบ บาทเท่านั้นนะฮะ คุณก็จะได้รับ สี่ร้อย เพชรทันทีนะครับ หากคุณผู้ชมเติมเงินที่ด้านล่างขวาเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณผู้ชมก็สามารถมารับของรางวัลได้ที่นี่เลยนะฮะ ขอย้ำนะครับว่าต้องเติมในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเท่านั้นนะครับ พลาดแล้วคือพลาดเลยนะฮะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับปืนชาร์จด้วย วี ดับเบิลยู เอส นะฮะ หรือว่า วี เอส นั่นเองนะครับ รอบนี้ก็จะพูดถึง วี ดับเบิลยู เอส เช่นเคยนะฮะ แต่ว่าจะโฟกัสไปทางด้านของแต่ง VSS Ripper Bullet นะครับ ว่ามันจะติดพิษอะไรยังไงนะครับ ไปฮะ เริ่มจากระยะ สิบ เมตรนะครับ ว่าพิษของ วี ดับเบิลยู เอส เนี่ยจะเท่าไหร่นะฮะ เริ่มครับ พิษออกฤทธิ์อยู่ที่ แปด แปด แล้วก็ แปด นะฮะ ต่อมาระยะ ยี่สิบ เมตรครับ เริ่มฮะ damage ของพิษก็อยู่ที่ แปด แปด แล้วก็ แปด อีกแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็น สามสิบ เมตรนะฮะ เริ่มครับ damage ของพิษอยู่ที่ แปด แปด แล้วก็ แปด เหมือนเดิมนะครับ สี่สิบ เมตรอย่างรวดเร็วฮะ damage ของพิษอยู่ที่ แปด แล้วก็ แปด เหมือนเดิมนะฮะ ห้าสิบ เมตรอย่างไวฮะ เริ่มครับ พิษก็อยู่ที่ แปด แปด เหมือนเดิมเลยนะครับ ต่อมาก็ หกสิบ เมตรฮะ เริ่มครับ พิษก็อยู่ที่ แปด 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 เหมือนเดิมเลยนะฮะ ผมขออนุญาตเร่งความเร็วเลยนะฮะ จนถึงจุดที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ damage ของพิษก็อยู่ที่ แปด แปด แล้วก็ แปด เหมือนเดิมนะครับ สรุปเลยนะฮะ ต่อให้คุณยิง วี เอส ไกลแค่ไหนเนี่ย damage ของ Ripple Bullet เนี่ยก็ยังเท่าเดิมนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเรายิง วี ดับเบิลยู เอส ต่อเนื่องล่ะ Ripple Bullet จะ damage เท่าเดิมหรือเปล่านะฮะ ผมเอาแค่ สามสิบ เมตรก็พอนะครับ เริ่มยิงสัก สี่ เมตรนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พิษของ Weapon Bullet เนี่ยก็จะมี ห้า มีหก มีเจ็ด มีแปด กันบ้างนะครับ สลับกันไปนะฮะ สรุปเลยคือ damage ของพิษไม่เท่ากันนะครับ ถ้าหากว่าเรายิงต่อเนื่องนะฮะ และถ้าหากว่าเรายิงหัวล่ะ damage ของพิษจะเท่าไหร่นะฮะ เริ่มทำการยิงหัวครับ จัดไปหนึ่งเม็ดเบาๆฮะ damage ของพิษก็อยู่ที่ แปด แล้วก็ แปด นะฮะ ถ้ายิงรอบก็จะเป็น แปด เหมือนเดิมนะฮะ สรุปเลยนะครับ ต่อให้เรายิงส่วนไหนก็ตามเนี่ย damage ของพิษก็เท่าเดิมนะครับ รอบนี้เราจะลองใส่เกราะดูนะครับว่าพิษ วี เอส เนี่ยจะเท่าเดิมหรือเปล่านะฮะ เริ่มจากเกราะสามเลยนะครับ ให้ฝั่งทีมงานเนี่ยใส่เกราะสามนะฮะ ผมก็จะเอาระยะประมาณ สามสิบ เมตรถึง ห้าสิบ เมตรนะฮะ ใส่เกราะสามเริ่มยิงครับ damage ของพิษก็อยู่ที่ประมาณ แปด เช่นเคยนะฮะ ห้าสิบ เมตรสุดท้ายฮะ เกราะสามครับ เริ่มฮะ damage ของพิษก็อยู่ที่ แปด อีกแล้วนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นเกราะสี่สุดท้ายแล้วนะครับ ให้ทีมงานใส่เกราะสี่ตามเคยนะฮะ ยิง สามสิบ เมตรและ ห้าสิบ เมตรนะครับ เริ่มฮะ พิษก็อยู่ที่ แปด เช่นเคยนะครับ ต่อมาก็ ห้าสิบ เมตรสุดท้ายนะฮะ damage ของพิษก็อยู่ที่ แปด เหมือนเดิมนะฮะ ต่อให้เราใส่เกราะไหนก็แล้วแต่เนี่ย พิษของ วี เอส เนี่ยก็มีค่าเท่าเดิมนะครับ หากว่าคู่ต่อสู้ใช้ วี เอส หลายกระบอกเนี่ย Ripple Bullet เนี่ยจะทำงานทับกันหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับ ขออธิบายก่อนนะครับว่าถ้าหากว่าเรายิงหนึ่งคนเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ ก็จะแสดงทิศทางคู่ต่อสู้เป็นจังหวะจังหวะนะครับอ่าแต่ถ้าหากว่าเราใช้สองกระบอกล่ะ Ripple Bullet เนี่ยจะทำงานทับกันหรือเปล่าแน่ผมก็จะให้ทีมงานสองคนนี้ยิงพร้อมกันนะครับ เริ่มฮะ อ่าพิษทำงานไม่ทับกันนะฮะ ก็สามารถทำงานพร้อมกันได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะใช้สามกระบอกนะฮะ กับ Ripple Bullet สามอันนะฮะ ผมก็จะให้ทีมงานทั้งสามคนเนี่ยยิงพร้อมกันเลยนะฮะ เริ่มให้ทีมงานนับครับ
เอานะหนึ่งสองสาม ช้าไป
อ่า Ripple Bullet สามารถทำงานพร้อมกันได้นะฮะ ไม่ทับกันเลยนะครับ ต่อให้คุณใช้ วี ดับเบิลยู เอส สามถึงสิบ กระบอกเนี่ย พร้อมกับ Ripple Bullet damage ของพิษก็จะไม่ทับกันนะครับ พูดง่ายๆคือใช้กี่กระบอกก็ได้ครับ Weapon Bullet ก็จะทำงานเหมือนเดิมนะฮะ ในชีวิตแบบว่าคุณเล่นในเกาะสวรรค์ทะเลทรายหรือว่าแดนชลาบาปนะครับ แล้วคุณฟาร์มไปเจอ วี เอส พร้อมกับของแต่งเนี่ย ถ้าหากว่าเจอสองกระบอกขึ้นไป หรือว่าได้คว้า วี ดับเบิลยู เอส ทั้งทีมเนี่ย การที่เราโดนยิงหรือว่าการที่เรายิงเขาด้วย วี เอส ทั้งตี้เนี่ย ก็จะทำให้เราหรือว่าฝ่ายคู่ต่อสู้เนี่ยตายเร็วมากขึ้นเนี่ยเพราะ Ripple Bullet เนี่ยทำงานแบบไม่ทับกันนะครับ พูดง่ายเลยคือถ้าหากว่าเราเจอ วี เอส ใน map ต่างๆเนี่ยและสองกระบอกขึ้นไปก็จะทำให้เราได้เปรียบค่อนข้างสูงเนี่ยผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะ กิจกรรมเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็คือแจกของรางวัลสามรางวัลนะครับก็คือชุดตัวนี้นั่นเองนะฮะเพียงแค่พิมพ์เข้าไปคำว่าไม่เข้าท่าของ Bodyslam บน YouTube นะฮะแล้วก็ search ไปครับอ่าแล้วผมให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกท่อนที่คุณผู้ชมชอบและอธิบายว่าทำไมถึงชอบท่อนนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ให้ผู้ชมเนี่ยมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปของผมนะฮะซึ่งตอนนี้ผมได้ผู้โชคดีสามคนแล้วนะครับก็คือคนที่หนึ่งนะครับชื่อช่องว่า Epic Gamer นะครับได้เขียนว่าชอบท่อนที่มันร้องว่ามันถึงเวลาที่คนไม่เอาไหนได้ทำเพื่อหัวใจพร้อมออกเดินทางไปไกลแสนไกลนะก็ตามนี้เลยนะครับก็รับไปอีกหนึ่งรางวัลนะครับคนที่สองชื่อช่องว่าคนปัญญาอ่อนนะครับก็รับไปอีกหนึ่งรางวัลนะฮะคนสุดท้ายคนที่สามนะครับก็คือ ดับเบิลยู เค เอ็ม Group นะครับก็ตามนี้เลยนะฮะรับไปอีกหนึ่งรางวัลนะครับเจมก็จะส่งของรางวัลในภายเจ็ดวันนะครับก็รอรับได้เลยนะฮะผู้โชคดีสามท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับ
Want you to see what I see in us. Something so real,
ใครอยู่
something so real. I want you to see that
กูจะไป ดูสถานการณ์ในใกล้
this is a love that we both feel,
นะ
that we both feel. And how will we ever know if the love will ever grow
ไอ้เหี้ยตีเฝอไอ้สัตว์ไอ้ตีเฝอไอ้เหี้ย
without trying,
เอา
ได้ได้
without trying?
อะไรวะ
And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
คือก่อนหน้านี้ผมคิดจะลงคลิปลูกซองควง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ลงสักทีนะฮะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันครับว่าสุ่มกี่ครั้งถึงจะได้นะฮะสำหรับใครที่ตามไม่ทันนะครับคือแต่ก่อนเนี่ย เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ลูกซองควางเนี่ยขายแบบเติมเน็ตของ ดี แท็ก เท่านั้นนะครับถึงจะมีโอกาสได้ลูกซองตัวนี้นะฮะ และในที่สุดเจมก็ได้เอาออกมาขายนะฮะก็สามารถมาสุ่มได้ที่ร้านค้าอาวุธนะฮะเริ่มจากสิบกล่องแรกฮะพร้อมกับลดราคาหนึ่งร้อยเพชรนะครับเริ่มเปิดฮะ ไม่ได้ครับ อ่าสุดท้ายได้เลยนะฮะ คือผมไม่รู้นะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยสุ่มกี่ครั้งถึงได้ฮะแต่ว่าผมฟุกได้จริงๆนะในภายห้าร้อยเพชรนะครับอันนี้คือฟุกนะฮะไม่ได้เตรียมเลยใดทั้งสิ้นนะฮะอันนี้น่าจะอยู่ที่ดวงแล้วนะครับผมว่านะฮะ
The door to losing.